การทางพิเศษแห่งประเทศไทยจัดปฐมนิเทศโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายในห้องประชุมเพชรสมุย เทศบาลนครเกาะสมุย อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี การทางพิเศษแห่งประเทศไทย จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่หนึ่ง ซึ่งเป็นการปฐมนิเทศโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย เพื่อเป็นการศึกษาความเหมาะสม ทางด้านวิศวกรรม เศรษฐกิจ การเงิน และผลกระทบสิ่งแวดล้อม โดยมีพันตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวง คณะกรรมการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย นายชยพลอินทรสุภา นายอำเภอเกาะสมุย นายสุธรรมสามทอง รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย รักษาการนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ร่วมนำเสนอข้อมูลความสำคัญของโครงการ แนวคิดเบื้องต้น แนวเส้นทางเลือกถึงทางขึ้นและลงของสะพาน พร้อมนำเสนอรูปแบบสะพานเบื้องต้น พร้อมชี้แจงกระบวนการ ขั้นตอน และแผนการดำเนินงาน ให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ได้มีโอกาสร่วมรับรู้ข้อมูลโครงการ ตั้งแต่เริ่มต้นและได้มีส่วนร่วม ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการประชุมครั้งนี้ จะนำไปประกอบการดำเนินการศึกษาความเหมาะสมต่อไป นายกาดผจญ อุดมธรรมภักดี รองผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย กล่าวถึงโครงการนี้ว่า เหตุผลความจำเป็นของโครงการคือ เกาะสมุยเป็นเมืองที่มีศักยภาพในการพัฒนาและสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ การพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคใต้ ซึ่งในปัจจุบันการเดินทางมายังเกาะสมุย สามารถเดินทางได้เพียงสองรูปแบบ คือทางอากาศและทางน้ำ ซึ่งมีข้อจำกัดด้านปริมาณและจำนวนเที่ยวในการให้บริการ ส่งผลกระทบต่อความสะดวกสบายในการเดินทาง และกระทบต่อภาคธุรกิจท่องเที่ยว นอกจากนี้ หากเกิดเหตุฉุกเฉินในการรักษาพยาบาล หรือเหตุด่วนกรณีอื่นที่มีความจำเป็น ต้องเดินทางจากเกาะสมุยมายังจังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือจังหวัดนครศรีธรรมราช จะไม่สามารถเดินทางได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับจุดเริ่มต้นของโครงการฝั่งแผ่นดินใหญ่ มีหลายแนวทาง ประกอบด้วยแนวทางที่หนึ่ง เริ่มจากในพื้นที่ตำบลดอนสัก อำเภอดอนสัก จังหวัดสุราษฎร์ธานี แนวทางที่สอง ทางหลวงหมายเลข นหนู สศลา สี่ศูนย์สี่สี่ ในพื้นที่ตำบลท้องเนียน อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช และแนวทางที่สาม เป็นเส้นทางทางหลวงชนบท หมายเลข นหนู สศลา สี่ศูนย์สี่สี่ ในพื้นที่ตำบลท้องเนียน อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนจุดสิ้นสุดโครงการจะอยู่ในพื้นที่ตำบลตลิ่งงาม อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยจุดที่หนึ่ง บริเวณทางหลวงหมายเลข สี่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ด้านเหนืออ่าวพังกา จุดที่สอง บริเวณจุดซ้อนทับกับถนนท่าเรือไปเกาะแตน และจุดที่สาม บริเวณท้ายอ่าวหินลาด สำหรับแนวเส้นทางเลือกที่เชื่อมต่อจุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดของโครงการ มีจำนวน เจ็ด แนวทางเลือก ซึ่งการทางพิเศษแห่งประเทศไทย จะดำเนินการศึกษาในหลายมิติ เพื่อให้ได้แนวทางที่ดีที่สุดในการดำเนินงานโครงการทางพิเศษเชื่อมเกาะสมุย
ครับก็เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเกาะสมุยเป็นเมืองท่องเที่ยว ยังมีคนอีกมากมาย ที่อยากจะมาเกาะสมุยแต่ปัญหาเรื่องการเดินทางข้าม ระหว่างแผ่นดินใหญ่กับเกาะสมุยคือปัญหามากมายนะครับและก็ ความไม่สะดวกคือปัญหาพอคิดจะมาถึงสมุยก็คิดถึงความลำบากแล้วก็เลยทำให้ นั่นคือปัญหาแต่เมื่อมีสะพานเกิดขึ้นแล้วเชื่อมแล้วเนี่ยกับแผ่นดินใหญ่แล้วเนี่ย เชื่อได้เลยว่าทุกอย่างก็จะดีขึ้นส่วนปัญหาและอุปสรรคก็แก้กันไปซึ่งไม่ยากณวันนี้สำหรับประเทศไทยนะครับ
ครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณ การทางพิเศษแห่งประเทศไทย ที่ให้เล็งเห็นความสำคัญของคนสมุย แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสุราษฎร์ธานีคนนคร ซึ่งสมุยเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก เพราะฉะนั้นความเจริญทางคมนาคมเนี่ยต้องเป็นที่หนึ่งความสะดวกการไปมาหาสู่เนี่ย เราอย่าคิดว่าเราจะอยู่แบบเดิมๆที่อาศัยเรือนอนหรือว่าเราใช้เรือใบสมัยก่อนแต่ณวันนี้เนี่ยเป้าหมายหลักก็คือการท่องเที่ยว ความคมนาคมที่สะดวกรวดเร็ว นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเราได้ที่ผมเน้นที่สุด หนึ่งสมมุติว่าในการเจ็บป่วยในเกาะสมุย เนี่ยเป็นปัญหาหลักถามว่าหนึ่งชีวิต หนึ่งชีวิตลงทุนสักแสนล้าน แต่รอดหนึ่งชีวิตนี่ผมถือว่าคุ้มนะ นี่คือเป็นเป็นเป้าหมายหลักที่ว่าสมุยมันไม่ได้เป็นพื้นดินที่ต่อเพราะฉะนั้นการสาธารณสุขการคมนาคมไม่สะดวกตรงนี้แหละสำคัญและอีกอย่างหนึ่งที่ผ่านที่ที่ตามมาก็หนึ่งค่าครองชีพ น้ำมันจะลดทันที อุปกรณ์ในการก่อสร้าง อุปโภคต่างๆมันจะลดทันทีไม่ว่าด้านอาหารที่เอา ขนส่งผักผักอะไรมาอาหารมาทางอาหารทะเลอะไรที่เอามาจากฝั่งสุราษฎร์ฝั่งนครฝั่งต่างๆเนี่ยเข้ามาในสมุยเนี่ยมันจะลดทันทีเพราะฉะนั้นค่าครองชีพลดลง ทีนี้ใครอยู่ได้ชาวบ้านอยู่ได้ ประชาชนอยู่ได้
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ต้นทานรีสอร์ท ร้านอาหารฮักสมุย